เหมือนเดิมครับวันนี้ลุยน้ำตกปลาครับ ตามมาครับ โอ้โห ขาหลุดมือ นี้เราเดินมาลุยน้ำตีกันโล่งๆเลยครับ เพื่อจะให้เห็นว่าใบสปินมันทำงานยังไงครับ อมเข้าไปแบบนี้ ถ่ายรูปครับ Hunter Ghost Tail นี่ Ghost Tail ครับ นี้เราเดินมาลุยน้ำตีกันโล่งๆเลยครับ เพื่อจะให้เห็นว่าใบสปินมันทำงานยังไงครับ เมื่อวานที่ไปมันเป็นสาหร่ายเป็นส่วนมากครับ นี่ครับ อมเข้าไปแบบนี้ครับ ถ่ายรูปครับ Hunter Ghost Tail เฮ้ย วันนี้มันวันอะไรของกูเนี่ยเอ้า มันวันอะไรของกูวะแบงค์ โดนอันนี้โดน นี่ กินย้อนสาย Hunter Ghost Tail ครับ อมมาเลยครับปลาที่นี่แปลกครับกินแล้ววิ่งย้อนทุกตัวเลยครับ ถ่ายรูปครับ
เออคึมแล้วคึมแล้ว โดน แดดครึ้มทำไมใต้ล่างน้ำมันร้อนวะ
ฮะ ไม่โดน โอ้โห ขาหลุดมือ ตัวแค่นี้วัดขาหลุดมืออู้เจ็บเลยกู Hunter Ghost Tail ครับ ถ่ายรูปครับ เห็นมันขึ้นกัดลูกปลาอยู่นานครับตีลงไปมันงับเลยครับ Hunter Ghost Tail อ้าว ปล่อยไปครับตัวเล็ก เอาใหม่ครับ มันกัดไม่ค่อยจะโดนนะ Hunter Ghost Tail สีม่วงครับ ปล่อยไปครับตัวมันเล็กครับ ถ่ายรูปครับ ปล่อยน้องเข้าไปครับ ไป เยี่ยมครับ